ใจให้กับท่าน ท่านผอ.นิสิตแล้วกันครับนะในฐานะเป็น รองประธานผู้ประสานงานภาคอีสานครับ ภาคใต้ครับ ภาคใต้ครับขอเชิญแกนนำภาคใต้เชิญขึ้นมาเลยครับขึ้นมาให้สุเทพมันปวดหัวใจครับ ขอเชิญครับเชิญแกนนำจากภาคใต้ครับ แกนนำจังหวัดชุมพรครับ แกนนำจังหวัดระนองครับ แกนนำจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ พี่น้องแกนนำจากจังหวัดสงขลาครับ พี่น้องแกนนำจากจังหวัดพังงาครับ พี่น้องแกนนำจากจังหวัดกระบี่ครับ พี่น้องแกนนำจากจังหวัดภูเก็ตครับ พี่น้องแกนนำจากจังหวัดพัทลุงครับ และพี่น้องแกนนำที่คิดว่ายิ่งใหญ่นับถือหัวใจจริงๆคือพี่น้องแกนนำจากจังหวัดยะลา นราธิวาสและปัตตานีครับ ปรบมือให้เป็นกำลังใจและเชิญด้านซ้ายโบกไม้โบกมือแบบนางงามทุกคนครับ เอาละครับขอเชิญ ที่พี่แกนนำเราจะได้เวลาเคารพธงชาติครับขอเชิญประธานนปช อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ขอเชิญแกนนำคนสำคัญเจ้าของลมหายใจที่ไม่แพ้คุณจตุพรพรหมพันธ์ขอเชิญรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณณัฐวุฒิใสเกลือ ขอเชิญแกนนำทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นคุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยแลมโบ้อีสานสุพรอัฏฐาวงศ์ พี่หมูไม่กลัวน้ำร้อนคุณอาลีไกรนราสจสำเริงประจำเรือ นี่หลงอยู่ครับแกนนำอำเภอบ้านดุงครับนี่ครับ อาจารย์ชินวัตรหาบุญพาดครับ อาจารย์ธิดา